วันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษา ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลหลายประการ เช่น โปรดให้สร้างอุทกทาน รูปแม่พระธรณีบีบมวยผม ที่มุมถนนราชดำเนินใน เพื่อให้ประชาชนได้ดื่มเป็นสาธารณประโยชน์ และยังมีพัดรองทรงสร้างถวายพระสงฆ์สหชาติ คือเกิดวันเดือนปีเดียวกับพระองค์ เรียกว่าพัดกุลนักสัตว์ มีรูปหมูหันหน้าเข้าหากัน ภายใต้พระนามาภิไธยสผ มงกุฎพื้นหลังเป็นลายช่อละดาวัน ตอนล่างมีข้อความบอกงานพระราชกุศล เป็นพัดรองฝีพระหัตถ์ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เช่นกัน กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย